เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถใช้งานสภาพดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corona รถปี สามเจ็ด นะครับ เครื่อง สองพัน ซีซี เครื่องเดิมๆ ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยแต่งครับ ขับดีวิ่งดี เล่มครบครับ ภายในเบาะหนังสวยๆ สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆหม้อน้ำปีเนียมครับ หมดปัญหาเรื่องความร้อนวิ่งทางไกลสบาย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมบาง บอดี้ดีครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ จะนัดดูรถนัดทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงได้เลยนะครับ รถปี เก้าเจ็ด นะครับ เดิมๆพร้อมใช้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ